พ่อขาสวัสดี เอฟ ซี อีกค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วด้วยค่ะ มัดหวงตะกร้าค่ะพี่น้อง มัดแล้วหน่วยหนึ่งแล้ว อันนี้หน่วยที่สองค่ะ มัดหวงตะกร้า หวงหนึ่งก็ใส่ หน่วยหนึ่งก็ใส่เวลาคลิปหนึ่งพอดีค่ะสิบกว่านาทีนี่แหละค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยค่ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ อันนี้ตะกร้า กำลังกำลังมัดหวงค่ะพี่น้อง มัดแล้วแล้วกับที่ทาสี
ไปเลย
ไอเอาไอ้หวายมัดเด้อค่ะพี่น้อง ใช้หวายมัด
เอ๊ะ เนี่ยยาก ไปทางไหนก็บ่ไป อันนี้ กวนสบู่อยู่ก็บ่แย่บ่มา
พ่อตากหวงมันจากมือพ่อแห้งอ่ะ ตากหวงจากมือ อาทิตย์หนึ่งตี
สองอาทิตย์เลย
สองอาทิตย์ตีแล้วพ่อเพิ่งเสียบหวงตอนไหน ตากหวงสองอาทิตย์ค่ะพี่น้อง ตากหวงกั้นตาล ไม่ต้องเหลาออกเยอะเนาะพ่อเนาะหวงมันนะเนาะเอาให้อ้วนๆไว้เลย เพราะว่ามันแห้งแล้วมันก็จ่อยลงอีก
เราออกหลายพูด
เออ ไม่ต้องเอาออกเยอะ เอาให้มันอ้วนๆไว้เลย มันค่อยจับดี เดี๋ยวครั้งต่อไปก็ไม่ต้องเอาออกเยอะ ถ้าเอาออกเยอะมันจะบิดด้วยใช่ไหมพ่อ
จ่อยเลย
เออ มันจ่อยแล้วมันที่บิดน้ำ เพราะว่าเขาต้องเพื่อว่ามันเหี่ยวน้ำค่ะ มันแห้งมันเหี่ยว นั่น เสร็จหนึ่งข้างแล้ว ก็เห็นพ่อเทศกะ มัดบ่ยากแล้วค่ะเนี่ยเบิ้งสูงอะพ่อมัดยากบ่ฮะ
มัดยาก
โอ้ <laughs> มัดยาก <laughs> มัดยากท่านพ่อก็ได้
เสียบสอดพวกเขา
อืมจะบอกสอดบ่เข้าท่าน ทุกขั้นตอนก็ยากเบิดละค่ะตัวที่ได้กระตาเป็นหน่วย อันนี้ก็หน่วยใหญ่ขึ้นมาเติบนึง คุ้มพันก็ที่ขายหน่วยละสองร้อยห้าสิบเด้อค่ะ หน่วยเนี่ยสองร้อยห้าสิบ เพราะว่ามันลูกใหญ่กว่าเดิม ลูกน้อยๆรุ่นที่เอาไปขายก็ขายสองร้อยแต่ว่ารุ่นนี้รุ่นใหญ่ขึ้นมาก็สองร้อยห้าสิบ คู่ละห้าร้อยเด้อค่ะพี่น้อง คู่ละห้าร้อยบาท หน่วยใหญ่ก็สามร้อยห้าสิบ
ขายเป็นอันตกกำนี่
ฮะ
ขายเป็นตกคำสิสิ
ขายมันทำยากไงพ่อ อืม ผู้ปกครองสั่งว่าคุมพันเอาหน่วยใหญ่ก็นี่จากน้อย ผู้ปกครองเขาสั่งไว้แล้ว ก็จะได้เอาไปขายผู้ปกครองพอดีเลยค่ะ เพื่อนที่ซื้อหลายคนอยู่ค่ะ ผู้ปกครองเด็กน้อยก็หลาย เด็กน้อยห้องคุมพันก็มีสามสิบเอ็ดคนค่ะหลายปหนึ่งเพิ่นสั่งไว้แล้วว่าคุมพันอย่าลืมเด้อท่านว่าครูก็ได้กลับบ้านพอดี พ่อแล้วห่วงใยเอามาแต่ไหน
ฮะ
ห่วงใยเฮ็ดตอนไหนห่วงใยอะ
ไงเป็นหนัง
ห่วงห่วงใยพ่อเฮ็ดตอนไหน
ฮะ
ห่วงใยพ่อเราตอนไหนเราห่วงไหม เนี่ย เราเราจากรุ่นที่แล้วบ่ เราพร้อมกันไหมเนี่ย
นี่เฮ็ดแต่หากรปุ่นรุ่น
อ๋อเหรอ อืม
เฮ็ดไว้ตั้งแต่ พอค่อยหนีมา
เนาะ ป้าดลูกนี่ลูกไง บ่เป็นจีสี่ร้อยบาทพุ่นหรือพ่อ ลูกนี่
ขดน้อยลงน้อยจ้อย เราออกลาย นี่เราใหญ่ไว้เป็นน้อย
อืมต้องเหลาใหญ่ๆไว้แล้วหนูว่านะ
อ้วน
เออเหลาใหญ่ๆไว้ พอมันเหี่ยวมาก็ที่เหลือใหญ่คือเก่า ก็ไข่แดอยู่ ถ้าเหลาจ้อยอะไรก็ มันน้อย หวงกระตาต้องใหญ่ๆจับเต็มไม้เต็มมือเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวให้พี่ฤทธิ์มาทาสีช่วยคุณพ่อ
เป็นของผมนี่นะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้เกียรติกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจค่ะ ครูพันธุ์ก็จะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย อ่าเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะแล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะเด้อ ในเรื่องของการจักสานตะกร้า สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็ชุมชนสังคมประเทศชาติน้ำค่ะ ครูพันธุ์กับคุณพ่อง่ามชมชื่นก็มีความภูมิใจที่ได้ถ่ายทอด อ่า ภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็การสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ ก็เป็นในเรื่องของรักความเป็นไทยรักรักถิ่นแผ่นดินเกิดรักภูมิปัญญาไทย อันนี้พ่อก็เอาตอกแซม
อืม
โอเค ชูขึ้นค่ะ พ่อขาชูขึ้นค่ะ ชูขึ้นให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ชูขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีครับ คุณพ่อขาสวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับด้วยค่ะ โอเคค่ะ พบกันคลิปหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ